สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เมนูซอยจุ๊พี่น้อง ครับ คันแทนา ครับ
เบี้ยอ่อนเบี้ยแก่พยาบาลสินเมิด สากอยู่ไสวะ
ทั้งทั้งหลังนี่แผนก เฮ็ดแจ่วเพี้ยนะพี่น้อง นะครับมื้อนี้เมนูเรามีนะ ผ้าขี้ริ้ว ว่าซั่น ก็หาไปทางไหนผมจะมี แต่เฮ็ดตอนน้อยมันบ่เข้ากับสิมันบ่เข้ากับเพี้ยนะพี่น้องต้องเฮ็ดตอนใหญ่
ช่วย บ่เห็นบี บี
ผักพี่น้อง นี่ได้บีไหม
เราก็ใช้เครื่องของเราไม่แต่เอารอบบีไปหาสาก
ว่าหน้าฝนเขาต้อง เขาต้องตอง ตองเพี้ยก่อนเด้อพี่น้อง หน้าฝนนี่ต้องตองเพี้ยก่อนบ่ซั้นหัดพี่น้อง งัวกินหญ้าถืกดินพร้อมเนาะผมจำไว้เด้อพี่น้องเด้อ หน้าฝนนี่เราต้องตองเพี้ยซะก่อน ถ้าบ่ตองนี่ขมเอ้อบ่แม่นขมซื่อซื่อหัดพร้อมพี่น้อง บีงัวนี่สิบ่คือบีควายพี่น้อง บีงัวนี่สิน้ำหลายพี่น้องแต่ว่าบีควายนี่สิ บ่ค่อยมีน้ำพี่น้อง งวดที่แล้วนี่เอาเนื้อควายนะพี่น้องเพชรบูรณ์เพิ่นว่าเขาเจ้าสิฆ่าควายนะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าสิฆ่าควาย บ่คือทางทาง อีสานเรา มื้อนี้ซื้อมาจากทางอีสานนะครับทางภูเรือ มื้อนี้เป็น เป็น เอา นะครับ แจ่วพี่น้อง
ใส่ แนวอันนั้นไปใส่วะ ถูพื้นใส่วะ
เขี่ยลง นะครับ มีดีจักหน่อย พี่น้องดี นะครับ
โอ๊ยเหนียว
กินในห้องท่านแล้ว
เหนียวอันนี้
เอามาแล้ว
ตัวนี้มันตั้งอยู่นี่ ตัวนี้ตั้งอยู่นี่ เอาใส่อันนี้ไป
โอ้ติดมือมาถืออย่างทุกบาท เสียบตรงว่านนี่ล่ะสงสัยถือไม้ปิ้งไก่
ไป
แกะยากจักหน่อยครับพี่น้องแนวดี
เอาใส่ลูก เอาใส่ข้างหลังเลย ปล่อยข้างล่าง
โอ้ยเป็นตะขมบ่
ตำบักรุ่นกัน ตำบักรุ่นเผ็ดๆกัน ตำบักรุ่นเผ็ดๆนั่งไห้เบาก็นะ
เอาส่วนมาส่งกันนะ
ใส่สากเด้ <laughs> สากเด้นั่นว่าแม่นหมองที่ว่าง
อันใดครับขากล้องย่างดีแล้วล่ะพี่น้องสาก
แม่
แก้วครับพี่น้อง แก้วคนๆซิมันกัน
เฮ็ดไปที่ไปทั่วแท้ ที่ได้ตำบักหุ่งกินมื้อนี้คันสากก็ถือไว้หั่น
ซิมันกันพี่น้อง เอาสบายนั่งกล้วยมันจักบาทกันนะ
ขอเป็นกำลังใจ
อื
ให้กับคนไทย
ม รู้จักพี่น้องเออ
สิบอกว่าอยู่หมองใด
อืม
อุ้ยตายแม่มึงนะ
พี่น้องเอ้ย
ตำเผ็ดเผ็ดกินแล้วนั่งไห้
มีทั้งสบายน้ำแบบชนิดขาวแบบชนิดบ่ขาวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง โอ้ย ชั่ว อืม
จวดพี่น้องจวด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  จวดพี่น้องจวด
โอ้
จวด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 
ฝาแอมขี่นี่เป็นจั่งใดเนาะเนาะคือเป็นตาหยาบเนาะ
อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้
พังผืดครับพี่น้องพังผืด ยำกันพี่น้องพังผืดงัวใหม่เพิ่นว่างัวน้อย งัวอ่อนๆเพิ่นว่าผู้เพิ่นขายบ้าง อืม
เหมือนค่าเคียงมันนี่แหละพี่น้อง
หยาบพี่น้องหยาบ
เหมือนค่าเคียงมันนี่แหละพี่น้อง
รายการต่อไปตับพี่น้อง พอบ่ครับ
เอาที่เธอสบายใจ
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเขาจะมอขากล้องกูขาไปแล้ว ตับพี่น้องตับ อืมพี่น้อง เบิ่ง อืม
โอ้ยอีปูดองอยู่เฮียนลูกเอ้ย ปูกะปิดองอยู่บ้าน
โอ้สิ้น สิ้นนี่นุ่มพี่น้องสิ้น
จวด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 
ได้ ติดมันเนาะ หน่อยคือสิจวดได้บ่ พี่น้องเบิ่ง ซีนพี่น้องบาดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยแก้วขมๆ อื้อหือ